สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Car GURU By Setthi นะครับ รายการที่นำคุณผู้ชมมาทำความรู้จัก และก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ บนรถยนต์ FORD สำหรับเทปนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวหยิบยกมาพูดคุยกันในหัวข้อของ Distance to Empty นะครับ หรือว่าหัวข้อ น้ำมันจนหมดถัง มันมีรถเมนูทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ มีหลายท่านสอบถามกันมานะว่าตกลงมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันครับ เรื่องแบบนี้ครับคุณผู้ชมคนรู้ก็จะดูว่าง่าย แต่คนไม่รู้ก็ <laughs> อึดอัดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไร ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมเรียกเมนูก่อนนะครับ เรียกเมนูจากปุ่มซ้ายของโอเคบนพวงมาลัย เมื่อเรียกเมนูเสร็จนะครับ Distance to Empty นะครับ หรือว่าน้ำมันจนหมดถังนั่นเองนะครับ มันจะอยู่ที่เมนูทริป1หรือทริป2แล้วก็เมนูอัตราการใช้น้ำมันนั่นเอง แต่จริงๆแล้วสำหรับรถยนต์ Ford รุ่น XLT หรือว่า Ford Ranger นะ Wildtrak นะครับ เวลาคุณผู้ชมกดเข้าไป มันจะมีอยู่เมนูหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเรียกว่าระยะทางจนน้ำมันหมด นี่แหละครับคือเมนู Distance to Empty ที่ผมคุยเมื่อครู่ แต่นี้มันดันเป็นเมนูภาษาไทย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนภาษาให้คุณผู้ชมดูนะครับ Distance to Empty หรือว่าระยะจนน้ำมันหมด เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้ดูก่อนนะฮะ แล้วจะอธิบายรวบทีเดียวว่าตกลงแล้วฟังก์ชันนี้มันคืออะไรไว้ทำอะไร โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ เมื่อกี้ภาษาไทยมันจะขึ้นว่าระยะ ทางจนน้ำมันหมดนะฮะ อาจจะแปลตรงๆนิดนึง Distance to Empty Empty แปลว่าเกลี้ยงนะครับ Distance ก็คือระยะทาง ผมเดานะ ผมอาจจะไม่ได้แปลตรงเป๊ะหรอก แต่ผมแปลเทียบจากภาษาไทยนั่นเอง เพราะฉะนั้นสังเกตเห็นไหมฮะคุณผู้ชม จะมี ดอกศรชี้ไปหาปั๊มน้ำมัน แล้วก็เขียนว่า 6 กิโล แสดงว่ารถคันนี้ วิ่งได้อีก 6 กิโลน้ำมันจะหมดนั่นเองครับคุณผู้ชม ก็แปลเป็นภาษาไทยว่าระยะทางจนน้ำมันหมด แต่เราอาจจะงงๆ เพราะฉะนั้น Distance to Empty ก็คือ มันจะบอกเป็นตัวเลขว่ารถคันนี้วิ่งได้อีก ระยะทางเท่าไหร่ น้ำมันถึงจะหมดเกลี้ยงนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเหลือ0กิโลยังวิ่งได้แต่ไม่ควรให้เหลือ0นะครับ เพราะว่าถ้าเราวิ่งจนน้ำมันเตือนแบบนี้บ่อยๆเนี่ย ปั๊มติ๊กทำงานหนัก แล้วอาจจะสึกหรอไวขึ้นนะครับ เพราะเขาดูด โดยที่มีน้ำมันน้อยๆฮะ อันนี้ด้วยความหวังดีครับคุณผู้ชม ก็น่าจะพอเข้าใจกันนะครับว่า Distance to Empty สรุปแล้วมันคืออะไรสำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจ ท่านที่เข้าใจแล้วก็ อาจจะเลื่อนผ่านไปดูคลิปอื่นๆของผมก็ได้นะครับสำหรับเทปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ